สวัสดีทุ่งนายามเย็นพี่น้อง วันนี้หนูมาเล่นทุ่งนาจ้า บักหลาซีแกมกับบักหลาข้าวกล้องมาเล่นทุ่งนาได้อพี่น้อง บรรยากาศแดดร่มลมตก บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้องเบิ่งฟ้าฟ้าก็งาม
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไร
เล่นเลยลูก
ยาย
กล้องถอยออกไปเดี๋ยวโดนพี่แกม เปลี่ยนบรรยากาศจ้าพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ
กล้องจะกินไฮโลเจลลี่ไม่แบ่งยายแน่
เรามาเอาบรรยากาศ ทุ่งนายามเย็น
ว้าย
มื้อนี้บรรยากาศลูกทุ่งเด้อพี่น้องบ่ได้เป็นบรรยากาศในเมืองเด้มื้อนี้ ไม่ได้อยู่ในบ้าน เอาซ้อมไปลูกซ้อมไป
เกม
เก่ง
ไม่นึกถึงเฉย
ก็เข้าขั้นว่าเก่งอยู่นะ แต่ยากับข่วงว่าได้
เก่งอยู่
เก่งอยู่ เนี่ยพี่แกมทำ
แต่ทำหล่นบ่อย
พี่แกมทำเล่นทำหัวนะบอกลูก พี่แกมทำเล่นทำหัวทำไปทำมาพี่แกมก็จะชำนาญแล้วนี่
พี่แกมบอกว่า2 ปีกว่าๆ
นี่ยังมันก็สู่ความชำนาญบ่ได้ความเฮ็ดดูบ่ได้ดอกเฮ็ดโลดลูก เล่นเลยเล่นเลย
แกมบอก 2 ปีกว่าๆ
บ่มีงานผ่อนคลายพี่น้อง ผ่อนคลาย มาเล่นทง มาเจ็บทั่วกับคุณปู่เนาะพี่น้อง มาเล่นทง ส่วนใหญ่ว่ามาเล่นทง บรรยากาศดีดี
ยาย เมื่อกี้ก็อันดออันนี้ได้3
บรรยากาศดีเลย
ครั้ง แล้วดอกโคตรสูงอ่ะ
มาตีแบดไหมลูก
มาตีเป็ด
มาใครจะตีเดี๋ยวจะตี เดี๋ยวจะตีกับยายวา
อุ้ย ไม่เอาอ่ะ
พุงว่ามีโซลาร์เซลล์เปิดติ มีมันก็อยู่ใน มันไม่ได้อยู่ตรงนี้
อะไร
มีมันก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้มัน
อยากปาดได้นะ
บรรยากาศดีพี่น้องแดดร่มลมตก
ลูกแบตอยู่นี่
ซ้อมไปลูกบ่มีอันดนตรีก็
ไม่พี่เกมใส่หูฟัง
เสียบหูฟังเอา อ๋อ พี่แกมต้องแสดงใส่ดนตรีเลยบ่มีอันตู้ลำโพงใส่หูฟังเอา
นั่นนะพี่ ยายเห็นอะไรขาวๆอยู่ตรงหูไหม
เออ พี่แกมใส่หูฟัง
แล้วก็เปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้ตรงนั้น
โอเค พี่แกมใส่หูฟังเอา ฟ้างามงามเลยพี่น้อง โฟกัสฟ้าได้พี่น้อง ฟ้าอย่างสวยเลย
ตีแบตยัง
ฟ้าอย่างสวยเลย เปิดดนตรีให้ย่าฟังแนมแน่สนดอก มันก็เลยเป็น ป่านนิทานใบ เรามีดนตรีได้พี่น้องก็ย้อนว่าอยู่เราเป็นหยังเราจังต้องให้มีดนตรีคันมีดนตรีมันจังได้อรรถรสเนาะพี่น้อง
มันค่อยจะได้เนื้อ
บาดบ่มีดนตรีเฮาก็เลยฟังคือแบบใบๆคือกัน
ออกกำลังกายจนร้อนเลย
เด่นจนมืดพี่น้อง มาตีเลยลูกมาตีเลย
มาตีแบด
มาตี
โห ยายไปเล่นตรงที่
มาลูกอยู่ไหนลูก ลูกมันอยู่ไหน
กินน้ำกัน